ครับ ยินดีนะครับ ต้อนรับสู่ Lazyboygame Channel ซึ่งเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเป็น Channel ของผม หนึ่งเพชรมีได้ทุกอย่างคิดอ่ะนะครับ ก็ นะฮะ มีคนหลายๆคนบอกว่าโปร ประมาณว่าอะไรนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ว่าผมทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะนะ มากูโปเตตูมันนี่เติม ตอนนี้ผมเริ่มเบื่อ พี บี แล้วนะครับ ผมก็ได้ขายไอดีเข้าไป แล้วผมก็เลยลองมาสมัครดูนะครับ ลองไปสมัครก็มีของนะครับ อยู่แค่นี้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่า เล่นเล่นกันนะฮะ คือผมก็จะเล่นให้ทุกท่านชมนะครับ ว่าผมไม่ได้กะอย่างที่คิด และจะไม่มีการใช้ไอเทมกองเรือทั้งสิ้นว่าผมไม่มีครับ เหมือนที่แก่ก่อนแล้ว นะฮะ อันนี้เป็นไอเทมที่ได้แถมฟรีมาล้วนๆเลย โอเค เอาใช้ตัวละครนี้แล้วกันเนาะ อืม อย่างน้อยเราก็มีตำรวจผู้หญิงแหละ โอเค อ่าฮะ ไปหาห้องเล่นกันดีกว่า เออ เต็ม เอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ อีเต็มหมดเลย อือฮึ เซิร์ฟสิบสาม ก็จะมาโชว์ฝีมือนะครับ หลายๆคนเพราะว่าผมไม่ได้โพสต์โพสต์โชว์ฝีมือกันแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปออกมาสักที โอเค ได้เวลาแล้ว นะฮะ รักวิว รักวิวเนี่ย ก็ ก็จะมี interface แบบใหม่นะครับ ที่กด tab แล้วจะโชว์อย่างนี้แทน ผมว่ามันดูยากขึ้นนะเนี่ย แต่เราก็ดูได้ทั้ง map แล้วก็ชื่อในอันเดียวกันฮะ ก็ทำได้ดีไปอย่างนึง แต่ดู คิว เดท ยากขึ้นนะครับ ทำได้เป็นช่องเหมือนแต่ก่อนแล้ว วางครับ B point ครับ ภาพ พี บี นั้น
Bomb has been planted.
สามารถปรับวิดีโอได้ดีขึ้นนะครับ ในการตั้งค่า ในหมวดวิดีโอนะครับ สามารถปรับได้ที่ผมเปิดให้ทุกท่านดูตอนตอนนั้น โอเค นะครับ ตอนนี้ มาดูกันดีกว่าว่า จะยังไงกันดี นะครับ ก็ฝีมือไม่ได้เล่นมานานแล้วครับ ไม่ได้เล่นมาปีกว่าๆแล้วเนี่ย แบบนี่มาตาแรกเลย ผมงงครับ โอเค เก็บได้แล้วหนึ่งเนาะ อ่ามา เข้าไปแล้วเนาะ โอเค เราจะ เราไม่มีไอเทมนะครับ เราต้องใช้เขาเป็นทำหน้าที่เป็นแทง ส่วนผมตาม ยิง ยิงไม่โดนว่ะ
Bomb has been planted.
ห่าเอ้ย วางเอดีกว่า โอ้ยเอ้ยมึงก็โยนระเบิดแม่นชิบหายเลย โดนแก้แล้ว ปืนก็โคตรกากน้อยมาก
Bomb defused.
คือผมไม่อยากแบบถ้าผมใช้ไอเทมดีๆนะผมคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนพูดว่า
Mission fail.
เนี่ยไอ้นี่แม่งเก่งไอเทมเยอะเยอะเยอะอยู่นั่นแหละกูเบื่อแล้วก็หาว่ากูโฟ โฟปืนโฟปืนพ่อมึงดิกูเติมมาสองหมื่นไอ้สัตว์ กูเติมตั้งสองหมื่นมีแค่นั้นมีเท่านั้นก็ไม่แปลกหรอกอีห่า นะแต่ตอนนี้กูไม่เติมแล้วเก็บกินเกียน มาเล่นมาแค่โชว์ฝีมือเฉยๆเพิ่งโหลดเสร็จเนี่ย โอ้โหระเบิด ยิงแม่งสัตว์ โถ่เว้ยมานั่งเนียนซิบซิบซึมซึมกันอยู่แถวนี้ครับ เดินบุกแม่งเลย มองไม่เห็นโว้ย ยิงได้หนึ่งแล้ว รีโหลดกันแบบ ฟังมันเหลือสอง อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน โอ้ย ไประเบิด วางระเบิดอยู่
Bomb has been planted.
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงไป
Double kill.
Yes K ชนะคิดเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า มันเพ่นเป็นปลาลาบเราเล่นกันเพ่นเป็นปลาลาบขอเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันเคาน์เตอร์ เออ ฮ่าฮ่าโย เร็วเร็วสิ โอเค ต้องยิงแนวหัวไว้ อยากได้อยากโดนน่ะ เข้าไปช่วยแล้ว โกโก้โก้ วางยางวางยาง วางแล้วเนาะ กำ
Has been planted.
เจอตัวเสือก อ้าวเจอตัวเสือกคูณสองเร็ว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  เร็วเร็วเอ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 
Bomb defused.
ข่วยเอ้ยทำอะไรกันอยู่วะ Mission fail
Mission fail.
มึงทำอะไรกันอยู่ โธ่ นี่กูที่สองของทีมแล้วเนี่ย ไอเทมก็ไม่มีผู้ยอตัวละครหญิงก็ยังไม่ได้ใช้มีแต่สองตำรวจ แม่เต่าตำรวจ น่ารักนะฟัดจริงๆ โอเคได้หนึ่งตัวละ แม่งอย่างกากไอตัวเมื่อกี้ นะครับผมไม่ค่อยชอบเกม พี บี เพราะมันกากนะครับจบโอเค โอเค โอ้โหระเบิด
Headshot.
Headshot เอ็ม พี เจ็ด ก็เมตได้นะฮะ แต่สู้พวกอาร์คสู้คิดไม่ได้หรอก
Kill.
กำเอ้ย มีตัวเสือกอีก เอ แซด คริส เยส สี่หนึ่ง โหหกสามหกสาม นี่นี่ ไม่มีไอเทมโชว์เมฟครับ จะมาหาผมกากอีกแล้วไม่ได้นะครับ โอเค let's go ไฟอยู่ในหลุมอะไฟ in the hole เออฆ่าได้อย่างน้อยก็ไม่โดนคนอื่นลาดแล้ววะ โดนระเบิดไปแล้ว โอ้ยระเบิด โอ้ยยิ่งเลือดน้อยๆอยู่ระเบิดเกมนี้เป็นระเบิดที่สามารถถ้าห่างจากระเบิดหกเมตรก็ยังโดนฮะ คือเป็นระยะระเบิดที่ไกลมาก อย่างกาก ยิงสิ มึงอะไรของมึงวะ ไอสัตว์กากเอ้ย ทีม เฮ้ยล็อกบอยกับโอ้โหพวกมันยังเหลืออีกฝั่งตึมเลย จะสู้ได้ไง ดีดี หลังละมั้งไอสัตว์อีกนัดนึงไอ้เหี้ย ปืนนี้ไม่ต้องชักซองหรอกไอ้เหี้ยแล้วมึงจะซื้อซองรัวทำพ่อมึงเหรอ ซองรัวมาใหม่ ใช้แล้วชัก ไอ้สัตว์ มึงจะซื้อซองรัวมาทำไมวะใช้แล้วชัก คือมึงต้องรู้ด้วยครับเมื่อกี้มึงใช้ซองลวงไอ้เหี้ยมึงจะใช้ซองชักหาพ่อมึงเหรอเนี่ยมึงจะชักซองหาพ่อมึงเหรอ ระเบิดแปดเมตรก็ยังมีผลนะเนี่ยเมื่อกี้ ระเบิดเกมนี้มีระยะห่างให้ถึงแปดเมตรไอ้สัตว์
Headshot.
Headshot โดนสไนมันเต็มๆ โอ้ยเลือดยิ่งน้อยอยู่เดี๋ยวเราคุ้มครองให้ มาสักทีสิ รออยู่นะ โถ่เอ้ย เลือดยิ่งน้อยๆอยู่จะสู้กับเขาได้ไง โอ้โหดูดิกากไอ้สองดอกดูกูที่หนึ่งไอ้เหี้ย นี่มึงแบบมึงเล่นกันยังไงวะสองดอกชื่ออะไร โอ้โหสองดอกตายแล้วอือหือยังกาก แล้วมึงดูมึงปีปีนอะไรบ้าง ไม่เหมือนกับตัวเก่าเลย มึงจะโบ้ไม่ได้เลยไอเทมกูเมฆเลยเมฆเมฆไปล็อกบอยแล้วมึง ซองไม่ชักนะ นายซองรัว ชักยิงช้ากว่าเดิมอีก นะนะ จำไว้มึงชักอ่ะมึงจะยิงช้ากว่าเดิมอีก ก็สำหรับแฟนๆ Lazyboygame Channel นะครับคงไม่มีหรอกครับเพราะว่าผมทำคลิปคนนั้นแล้วผมไม่ได้แปลต่อผมขี้เกียจแปลโอเคนี้แล้วกันผมขี้เกียจแปลโอเคแล้วก็คลิป พี บี ที่ผมทำไปสองคลิปเนี่ยนะ ก็ ก็มีแต่ไอ้บัคเฟกล็อกกากนะฮะผมแค่ทำเล่นๆครับแม่งก็จะด่ากูอยู่ได้สังคม พี บี แม่งเกรียน ด่ากันทั้งวันทั้งคืนนะฮะ คือแบบกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดมึงก็ด่าด่าด่ากันอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ทีนี้กูใช้แฟบเป็นละนะ ไม่ใช้กล้องถ่ายละอีห่า ที่คนที่บอกว่าใช้แฟบกระตุกเนี่ยคือคอมมึงกาครับ โอ้ยไอ้สปีกเอ้ย อยู่ไหม โอ้โหระเบิดมึงโยนทำพ่อไง ถ้ามึงออกไม่แต่เซนเดียวนะ กูยิงมึงแน่ไอ้สัตว์ yes
Red team win.
ชิงแชมป์ มาต่อ มาเปลี่ยนด่านกันบ้างเดี๋ยวแม่งก็บอกว่าเก่งอยู่ด่านเดียวแม่งเอ้ยภูเก็ตเอาเป็น ดาวเทา ดาวเทายิ่งกากาอยู่เอามา ฝีมือผมไม่กากอย่างที่คิดนะฮะถึงแม้คิวเดย์จะน้อยหรือ headshot ก็น้อยผมไม่มีไอเทมฮะ ผมไม่มีปืนดีๆฉะนั้น ผมกากก็อย่าว่ากันไอ้เหี้ยเอ้ยหัวมึงทำอะไรกันอยู่วะ โอเค เอ่อ เออ เลย เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เอาไปเซิร์ฟสิบหก อ่าฮะ อักวิวอีกแล้ว จะมีเดินมาพาว โอเคมา แล้วถ้าเป็นแมปที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ถ้าใครอยากชวนผมเล่น พี บี นี่ไม่ต้องนะ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แนะนำให้ไปชวนเล่น พี บี จะดีกว่า ชื่อเล่นใน พี บี ก็ไม่ชื่อเกมใน พี บี ก็ เอ วี เอ ก็นี่ครับ ชื่อนี้ครับ ก็ถ้าเจอก็ทักผมกันได้เลยนะครับ เห็นผมในคลิป เอ วี เอ ครับ นะฮะ อ่าฮะ ผมต้องการแคนใน เอ วี เอ อย่างด่วนเลย นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแคน โอ้ สี่สี่แล้วอ่ะ มีโอกาสพอฝีมือแค่ตาเดียวเอง ไปไปไป เออ มึงอาร์คส่วนกูบุกไปก่อน เฮียมันจะบุกหรือมึงจะไม่บุกวะ เฮ้ย เฮดช็อต โอ้ ไม่ได้ไก่ตัวสุดท้าย ไม่ได้ไก่เลย เอาเป็นลักฟิลอีกตาหนึ่งก็ได้นะ จะได้โชว์ฝีมือนะครับ ว่าผมไม่ได้กากอย่างที่คุณคิด ผมไม่ได้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ พวกคุณก็ด่ากันอยู่ได้ ด่ากันแบบสัพเพระ แต่พวกเกรียนแหละครับที่ด่าชาวบ้านเขา ยิงแม่งสิ ไอสัตว์มึงไม่ชักซองวะ โอ้กากจริงวะ แต่กูอยู่ทีมอะไรวะ อยู่ทีมเออ อยู่ทีมอะไรตอนที่กูเข้ามาจำไม่ได้เหมือนกัน รู้สึกว่าเกมนี้จะเปิดให้ดูกัน สองฝั่งเลยนะ ใครมี ที เอส นี่บอกกันได้เลยอะ จริงๆ รีโหลดเร็วๆ พี เก้าสิบ ผมเกลียดมากฮะ มันยิงเบา แนะนำให้ใช้ควบคู่กับไอเทมที่ ลดความแม่นยำแล้วก็เพิ่มความแรงสิบอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือไอเทมที่ พี เก้าสิบ มีกระสุนเยอะนะครับ ข้อดีของมัน จะทำให้ต้องหัวว่าท่านจะยิงศัตรูไม่ตาย แต่ความแรงจะทำให้คุณตายก่อน ยิงแม่งสิ เย้ย กูอยู่ทีม ทีมอะไรกันแน่วะ ทีมน้ำเงินหรือทีมแดงมาดูดิ
All right, let's move out.
กูอยู่ทีมแดง เออ เมื่อกี้กูแพ้ สัตว์เอ้ย โชคดีที่กูเชียร์ทีมน้ำเงิน ไม่ทีมแดง ทีมแดง กูเชียร์ผิดทีมแล้ว โอเคมา โอเคฆ่าได้หนึ่งแล้วอีเวน อีเวนเป็นคนกับการในอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ย เจ็บหนักเจ็บหนักซากแล้วซากแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงซากแล้วไอ้สัตว์กูรู้ว่ามึงซากเห็นไหม headshot ส่องส่อง กูรู้ว่ามึงต้องมา โอเคแฟนกินไปเคลียร์ตรงมุมนี้อยู่ด้านหลังด้านหลังมีคนอยู่ วางสิ โอเค red team win ครับ โอเคไปกัน อ้าวทีมผมไปไหนกันหมดเฮ้ยทำไมทีมผมค้าง มีโปรอ่ะ โปรนิ่งสัตว์ อีเหี้ยเอ้ยโปรนิ่ง สัตว์โปรนิ่ง มีโปรนิ่งว่ะ หรือค้างวะ แม่งเมื่อกี้นิ่งกันแบบ เชี่ยมาก เมื่อกี้กูตายได้ไงวะ มามา ก็จะชักปืนชักปืนอยู่นั่นแหละ มึงหยุดชักปืนไปมาได้แล้วกูรำคาญ
Bomb has been planted.
เหี้ยโปรสัตว์
Mission fail.
ไอ้เหี้ยกูจำได้ว่า
Has been planted.
ไอ้สัตว์ โปรพ่องมึงตาย
Mission fail.
แม่ยายมึงสิ้นเหรอ
Bomb has been planted. Win.
ไอ้เหี้ยเลิกแล้วแป้งโปรเกมทีวีแม่งกากกูบอกแล้วเกมทีวีแม่งกากบายไปสัตว์ บาย